สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะ ทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แนวทางที่เราให้ไปเนี่ย ก็ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งนะคะ จะมาทุกครั้งไปนะทุกคน มามั่งไม่มามั่งนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน มา สี่หน่อยนะฮะ เจ็ดหนึ่งเก้าห้าหกได้อะไร เจ็ดหนึ่งเก้าห้าหก อ่ะ ถ้าใครไม่กลับตรงนี้ก็คือไม่ได้นะคะ นี่ อ่า ถ้าใครไม่กลับก็คือไม่ได้แค่นั้นเองนะ สี่เจ็ดสอง สี่ศูนย์ เน้นนะฮะ แล้วก็ มาไม่ศูนย์เก้า ได้ศูนย์นะคะ เจ็ดแปดบ่มี สามแปดเก้าสอง ได้สามค่ะ เห็นไหม ก็ได้อยู่ อะไรคะ ได้อยู่นะทุกคนดูดิ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะ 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 ใครไม่ได้ก็ไปย้อนนะคะ ไปย้อนดูนะคะว่าคิดว่ามโนก็ไปย้อนนะทุกคน เมื่อวานลาวก็ได้นะ ลาวได้สี่สี่ตรงนี้ไง หน่วยพัฒนาก็ได้หนึ่งสี่นะทุกคน นี่ มารอบนี้นะทุกคน มา ทุกคนจะบอกว่าถ้าใครอยากได้หุ้นนะคะ ถ้าใครอยากได้หุ้นนะ แนวทางของเรานะ แนวทางหุ้นนะนี่ นอยอาเซียนคือปังมากวันเนี้ย เนี่ยเนี่ยอ่ะดู มา หุ้นคือเยอะมากนะคะทุกคน สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะ แอดไลน์ตรงนี้มานะ อืม มีหนึ่งสองก็ต้องมีเจ็ดสองอยู่แล้วนะคะทุกคน เป็นเรื่องปกตินะ สำหรับเรานะ สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดสามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ เบิ้ล ก็วินตามตารางนี่แหละ เอ้ย เบิ้ลตามตาราง อ่า ห้างกำลังจะออกทุกคน แต่ไม่รู้ว่าได้อะไรนะ เอ้ย แต่ไม่รู้ว่ามาอะไรนะ ใครอยากได้แนวทางไวก็เข้ากลุ่มนะคะทุกคน แนวทางจะอยู่ในกลุ่มนะ ลงให้แล้วเรียบร้อย แต่ว่าตามคลิปเนี่ย คือว่างตอนไหนก็ได้ลงตอนนั้นแค่นั้นเองนะคะทุกคน เราไม่ว่างเราก็ไม่ได้ลงนะคะสำหรับคลิปนะ วันหนึ่งสี่ห้าคลิปก็วู้เยอะแล้วนะ คลิปละสามหุ้นสามหุ้น สี่หน่อยปกติ วี ไอ พี นะคะทุกคนนี่นะคะสำหรับ เนี่ยเนี่ยสามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับ แนวทางวันนี้นะคะสี่หน่อยขอให้โชคดีค่ะ ผิดถูกอย่าว่ากันรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ